ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ มีผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาอย่างมากมาย โดยได้กำหนดโครงสร้างการบริหารจัดการในสถานศึกษา ครอบคลุมภารกิจทั้ง 4 ด้านได้แก่ ด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป โดยปฏิบัติงานบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ PDCA โดยใช้นวมินทร์โมเดล ซึ่งมีการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ให้มีความสอดคล้องกับนโยบาย แผนกลยุทธ์ พันธกิจ มีการประชุมระดมความคิดจากบุคลากร และมีการวางแผนควบคุม กำกับดูแล ให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ได้มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของวิชาการ โดยได้ริเริ่ม พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และมีการดำเนินการตามแผน ให้มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน จนได้หลักสูตรสถานศึกษาที่มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และนำผลการนิเทศติดตาม รวมถึงการประเมินผลมาใช้ และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผล ตลอดจนการรายงานผลและนำไปปรับปรุงพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน มีการรายงานผลและประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม โดยมีทะเบียนคุมสื่อการสอนในทุกภาคเรียนด้วยระบบออนไลน์ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง มีการพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ซึ่งปัจจุบันได้ใช้รูปแบบกระบวนการนิเทศเพื่อพัฒนาการเรียนรู้สู่คุณภาพนักเรียน ด้วยรูปแบบ Cooperate Plus P Model โดยฝ่ายบริหารจะร่วมเข้านิเทศ และให้กำลังใจการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดทำเว็บไซต์งานนิเทศการสอน และรายงานผลการดำเนินงานการนิเทศการสอนทุกภาคเรียน จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร การดำเนินงานของโรงเรียน และเป็นการขอความร่วมมือรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากผู้ปกครอง ในการติดตามความประพฤติ และผลการเรียนของนักเรียน ด้านบริหารทั่วไปนั้น ได้มีการพัฒนาอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดสาธารณูปโภคอย่างคุ้มค่า และคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ดำเนินการดูแล ปรับปรุง ซ่อมแซม พัฒนาวัสดุอุปกรณ์ อาคารเรียนต่างๆ ให้มีสภาพสมบูรณ์และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการร่วมทำกิจกรรมกับทางจังหวัด ในการร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ เข้าร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ได้มีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรเพื่อมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง และยังเป็นผู้นำในการช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และอาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่ปลอดภัย สภาพบ้านทรุดโทรม ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน มีการพัฒนาเว็บไซต์โรงเรียน และเว็บไซต์กลุ่มงานต่างๆ ให้มีความทันสมัย และเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ เข้าร่วมการพัฒนาประชุมสัมมนาวิชาการบุคลากรทางการศึกษา 5 ภูมิภาค และศึกษาดูงาน โดยโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม เป็นเจ้าภาพ ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ จัดให้มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา โดยให้การอนุเคราะห์สนามสอบ สถานที่ประชุมสัมมนา ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ สนับสนุนให้คณะผู้บริหาร คณะครู ร่วมกันสวมใส่ชุดผ้าไทยสวยงาม เพื่อรณรงค์อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมประชุมสัมมนาทางวิชาการ ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย จัดนิทรรศการผลงานของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประกอบการเลื่อนเงินเดือน ในด้านการบริหารงบประมาณนั้น ได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบในการขออนุมัติจัดเก็บเงินบำรุงการศึกษา และมีการเบิกจ่ายงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบกำหนด ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ เป็นผู้ที่เคร่งครัดในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตลอดจนการดำเนินงานบริหารงานโดยใช้นวัตกรรมนวมินทร์โมเดลที่มีประสิทธิภาพนั้น ส่งผลให้นักเรียนมีการพัฒนาศักยภาพตามที่สถานศึกษากำหนด มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีสุขนิสัย สุขภาพกายและจิตที่ดี ปลอดภัยจากสิ่งเสพติด มีสุนทรียภาพ และลักษณะด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา ได้รับการยกย่องชมเชยเป็นแบบอย่างได้ ครูผู้สอนมีผลงานดีเด่น และได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น ผู้บริหารมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ในเขตรัฐมุ่งสุขได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการดีเด่นระดับประเทศ นางสาวรุ่งการเอ็มบัวได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการดีเด่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ได้รับรางวัลมากมายดังต่อไปนี้ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น รางวัลอุปนายก สมาคมผู้ปกครองและครูดีเด่น รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับประเทศ รางวัลคุรุสภาประจำปี 2567 ระดับจังหวัด รางวัลยอดเยี่ยม Best of the Best รางวัลครอบครัวร่มเย็น ระดับประเทศ และโรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการจัดการอย่างมีส่วนร่วม รางวัลใน QA Award ระดับดีเด่น และมีผลการรับรองคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอเบก Special ระดับ 3 ดาวในด้านคุณธรรม จริยธรรม ด้านภาวะความเป็นผู้นำของนักเรียนและด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นจะเห็นได้ว่า ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม ได้ปฏิบัติราชการอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลอย่างแท้จริง